นี่มีแก๋งหยังพ่องแม่สอง นี่มีแก๋งหยังพ่อง แก๋งหยังพ่อง
จิ้น
อ๋อ
จิ้นใส่หยวกเจ้า
อันนี้น้ำพริก เองก็ <laughs> น้ำพริกตาแดง อันนี้ต้องขอบคุณแม่สองต๋ำน้ำพริกมาหื้อนะครับ ห้าถั่วเน่าจากแม่แจ่ม ลู่จากผาแม่ครัวมาวันนั้นเนาะ <laughs> เออ น้ำพริกของหุงดู แก๋ง อันนี้เปิ้นแก๋งจิ้นงัวนี่เปิ้นจะใส่หยวกกล้วยเนาะ
แก๋งจิ้นควาย
แก๋ง เออ แก๋งจิ้นควาย จิ้นควาย ปุ้นอย่าง น้ำพริกเหมือนกั๋น นี่นะครับ วิถีแบบจาวบ้านนะครับ วันนี้มาฮานครั่งนะครับ
เอากระจายห่อ ใจเมีย
กิ๋นอย่างป่าอย่างดอยก็ได้ม่วนกั๋นนะครับ นี่
หน้าผักกาดดี
มันเหนียน
ต๋ำพริกแดง ต๋ำนักๆ ข้างแรกอะ ใส่ช้อนใส่ตู้เย็น เขานึ่งแหมเตี้ยง เขาเอาตี้ใส่ตู้เย็นน่ะมากิ๋นน่ะ
กว่าจะนึ่งแหมเตี้ยง เป๋นติ๊ดสองติ๊ด
มันเสียนะ เป๋นมะเร็งนะ อาหารไม่เหมือน
เหมือนทำไมเนาะ
สองติ๊ดอย่างไง
แน่นอนน่ะ คนเขาจะ
กิ๋นน่ะ ผัก
วันนี้นี่ผักกาดปะเลอเนาะ
กาดย้ายเนี่ยกับปั๊มปั๊มว่า
ผู้จัดการใหญ่แบกไม้ เอาไม้มาเป๋นหยัง เอ้ย มน เออ เอาไม้มานั่ง <laughs> 79 ขวบบ่ได้นะครับ
ปอตาปอกอมไม่น่ะ
กันเนาะ ดีครับ